รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงวิเคราะห์ดวงดาวนะครับสำหรับสายเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคจะต้องมาดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่องของอาจารย์นะครับรายการแรกก็คือรายการวิเคราะห์ดวงดาวที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะครับจะบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาบอกแนวทางตัวเลขแต่ละลัคนาบอกเลขสรุปให้ด้วยและที่หลายคนชอบกันมากคือองศาดวงดาวดูติดตามกันมาแล้วก็ดูกันเป็นแล้วนะครับตอนนี้ก็โอ้โหหลายคนประสบความสำเร็จกันอย่างมากเลยรายการที่สองนะครับก็คือเลขนำโชคนะเลขนำโชคเนี่ยไม่รู้จะซื้ออะไรก็มาดูเลขนำโชคเพราะเลขนำโชคจะมีตัวเลขทุกรางวัลเอาไว้วิ่งเอาไว้ให้เลยเสร็จแล้วมีมนต์คาถาให้สวดสวดอธิษฐานจิตกดหน้าจอให้หยุดได้ตัวเลขรางวัลแล้วก็นำไปซื้อกันโดยจะบอกวิธีซื้อให้ด้วยแต่ละลัคนาซื้อยังไงซื้อกับใครชายหรือหญิงเด็กหรือผู้ใหญ่บอกให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็สำหรับสายเสี่ยงโชคนะและรายการที่สามคือโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนถ้ามีลัคนาท่านอยู่ในนั้นแปลว่าจัดเต็มได้เลยนะครับ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะดาวเสาร์ประธานแห่งความบาปเคราะห์ประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังสี่เดือนตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสี่พฤศจิกายนจะใช้โอกาสนี้ยังไงให้เดินให้ถูกทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคช่วงชิงจังหวะและโอกาสให้รอดพ้นจากอุปสรรคความเหนื่อยยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้รุ่งเรือง และดาวพฤหัสประธานแห่งความดีงามความสุขความเจริญของชีวิตจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่สามตุลาคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดจะปรับตัวอย่างไรให้เกิดผลกับดวงชะตาแบบก้าวกระโดดตรวจดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำทุกปัญหามีทางออกอย่ารอช้าอย่าปล่อยให้ปัญหารุกลามใหญ่โตจนแก้ไม่ได้ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะ เอาวันนี้ วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเป็นวันอังคาร วันอังคารกำลังวันก็คือแปดนะเลขแปดนะครับตนุรักษ์ในวันนั้นคือเลขหกคือพระศุกร์นะตนุรักษ์ก็หมายถึงตัวตนตนุเศษหมายถึงจิตวิญญาณคือเลขหนึ่งนะครับเป็นดาวอาทิตย์นะอันนี้ก็คือโปรไฟล์ดวงในวันนั้น คราวนี้มาดูคุณภาพดวงดาว คุณภาพดวงดาวนะครับ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคโอ้โหโดดเด่นมากเลยราชาโชคคือโชคอย่างพระราชาทำน้อยได้มากอย่างนี้ได้อะไรง่ายๆอย่างนี้นะครับ เลขสองดาวจันทร์เป็นนิดนิดหมายถึงอ่อนกำลังหมายถึงลดน้อยถอยลงนะ เลขสามดาวอังคารเป็นราชาโชคเหมือนกันโอ้โหโดดเด่นมากนะในวันนี้สิบหกเนี่ยนะครับมีดาวราชาโชคถึงสามดวงเลยนะ เลขสี่ดาวพุธเป็นจตุสไดนะครับได้เกณฑ์อยู่ในราศีทวารนะ เลขห้าดาวพฤหัสเป็นจุลจักรจุลจักรนี่ก็น้องๆมหาจักรเลยจะยิ่งใหญ่ได้ต้องฟันฝ่าอุปสรรคก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เลขหกดาวศุกร์เป็นราชาโชคนี่ราชาโชคสามดวงเลยนะมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเป็นราชาโชคนะโชคอย่างพระราชานะครับ เลขเจ็ดดาวเสาร์เป็นเกษตรเกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะ เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์ไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับ อ่ะคราวนี้ มาดู องศาดวงดาวที่หลายท่านนี่ชอบกันมากนะเออบางคนก็มีเทคนิคนะดูกลางองศามั่งดูที่สิบ ยี่สิบ สามสิบมั่งดูพึ่งเข้าพึ่งออกอะไรก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะอาจารย์ก็ใช้วิชาของอาจารย์แล้วก็มาถ่ายทอดเอาไว้เป็นองศาให้ใครที่จับประเด็นได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่ง ยี่สิบเก้าจุดสี่แปด ดาวจันทร์เลขสอง ศูนย์จุดสามสี่ ดาวอังคารเลขสาม สองจุดสองหก ดาวพุธเลขสี่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดาวพฤหัสเลขห้า สิบแปดจุดหนึ่งหก ดาวศุกร์เลขหก เก้าจุดศูนย์ ดาวเสาร์เลขเจ็ด สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ราหูเลขแปด สิบห้าจุดสามศูนย์ ดาวเกตเลขเก้า สิบสี่จุดสามศูนย์ ดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับ แปดจุดสี่เก้า อ้าวคราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนานะครับอย่างที่อาจารย์ใช้คำเนี่ยใช้คำว่าลัคนานะเพราะว่าคำว่าลัคนากับราศีมันไม่เหมือนกันนะครับลัคนาเนี่ยจะใช้ห้าเรื่องคือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดห้าเรื่องถึงจะผูกมาเป็นลัคนานะแต่ถ้าคำว่าราศีมันเป็นแค่วันที่กับเดือนมันไม่มีความแม่นยำมันจะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าผูกลัคนามันจะแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างตัวอาจารย์เองเกิด สามสิบเอ็ด พฤษภาราศีพฤษภนะแต่เวลาดูดวง ไม่ว่าจะดูรายการโชคลาภดูดวงอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ลัคนากันอย่างเงี้ยเพราะอาจารย์ผูกผูกลัคนาแล้วมันกลายเป็นกันนะไม่งั้นนี่นะเราก็จะดูผิดเลยอย่างเงี้ยเลขนำทางของพฤษภกับกันก็ไม่เหมือนกันอย่างนี้นะครับฉะนั้นใครไม่รู้ลัคนานะติดต่อไปที่ Line แอด Open Down ได้เลยนะครับ ลัคนาเมษ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ พฤษภ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สี่ศูนย์สอง สามแปดหก มิถุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หกสามห้า ศูนย์หนึ่งแปด กรกฎ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สิงห์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง แปดเจ็ดห้า หกสามศูนย์ กัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สองหนึ่งเจ็ด สี่สามหก ตุล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สี่ห้าหก เก้าแปดศูนย์ พิจิก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง ห้าศูนย์หก แปดเจ็ดหนึ่ง ธนู แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เจ็ดแปดหนึ่ง ศูนย์สองสี่ มังกร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง แปดเจ็ดสาม สองหนึ่งศูนย์ กุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง ห้าศูนย์หก หนึ่งสองสาม มีน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สี่ห้าหก แปดเจ็ดหนึ่ง อ่ะครบถ้วนนะครับ เลขนำทางตรงนี้นะ ท่านใช้ความซ้ำนะ คนที่เข้ามาดูคลิป ติ๊กเลยของทุกลัคนาเลข หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้ สี่ศูนย์สอง สามแปดหก ก็ติ๊กติ๊กแล้วดูสุดท้ายว่าเลขอะไรมันได้ติ๊กเยอะสุด อ่ะเรียงลำดับมาเลยเป็นเลขที่ติ๊กเยอะสุดอย่างนี้นะ แล้วเวลาที่เราดูเราก็ไปดูที่เลขสรุปว่าตัวไหนมันอยู่ใกล้ตัวไหนก็จับตรงนั้นนะ อย่างรอบที่แล้วก็โอ้โห ศูนย์สาม เต็มๆเลยนะ Happy Ending นะ ห้าศูนย์สาม อย่างเงี้ยนะ อ้าว อาจารย์จะสรุปให้นะครับ จะสรุปให้เหลือหกตัว เลขสรุปนะครับ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูง ที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendown
เจ็ดแปดศูนย์ สี่สองหก เจ็ดแปดศูนย์ สี่สองหก ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับขอให้มีโชคมีลาภสำเร็จสมปรารถนาทุกคนครับและตอนนี้นะครับอาจารย์เตรียมฤกษ์มงคลเอาไว้ให้ด้วยนะครับไปดูฤกษ์มงคลต่างๆมีเตรียมไว้ให้หมดเลยทำบุญบ้านทำบุญบริษัทลงเสาเอกนะฤกษ์ทำพิธีมงคลต่างๆเตรียมไว้ให้อยู่ในเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับไปดูกันได้นะครับ